ก็กราบสวัสดีท่านพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเว็บ Easy Staking นะครับ อย่างแรกเราก็ต้องทำการสมัครหน้าเว็บ Easy Staking กันนะครับ เราจะสมัครกันเลย ให้กรอกข้อมูลตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดสมัครเลยนะครับผม พอเราสมัครเสร็จนะครับ เราก็มาใส่ user ของตัวเองที่สมัครไปตะกี้เลยนะครับผม เราก็กดล็อกอินเลยครับผม พอทำการล็อกอินเสร็จนะครับ เราก็จะมาตรงหน้าเว็บ Easy Staking นะครับ หน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อย่างแรกเราก็ต้องมาดูเมนู เมนูครับ เมนูเขามีอะไรบ้าง มี Home มี Profile มี Wallet นะ แล้วก็มี Learn นะครับ อย่างแรกให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการกรอกข้อมูลส่วนตัวของผมแป๊บหนึ่งครับ พอเรากรอกข้อมูลเสร็จนะครับผม ให้เรากดบันทึกแล้วเซฟเลย แล้วก็กลับไปที่หน้า Home ครับ หน้าเว็บก็จะมี Wallet นะครับผม บี เอ็น บี เนี่ย Wallet แล้วก็ Staking Reward นะครับผม มีสามเมนู ขั้นตอนแรกถ้าเราจะ Staking นะครับ เราต้องฝากเงินเข้ามาก่อนนะครับผม เราก็กดไปที่ฝากเงินเลย กดเข้ามาตรงนี้ แล้วก็จะมีฝากเงิน ถอนเงินครับ ก็กดฝากเงินเลย ขั้นตอนการฝากนะครับ เราก็สามารถฝากทางไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นกระเป๋า กระเป๋าเงินของเรานะครับ ต้องเป็นเหรียญ บี เอ็น บี Binance Smart Chain นะครับ จะเป็น Binance ก็ได้ เอ่อ MetaMask ก็ได้ครับพี่ จากนั้นก็คัดลอกเลยครับ คัดลอกลิงก์ไปเลย ไปโอนเหรียญก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะโอนให้ดู นี่ครับ ผมมีเงินอยู่เท่านี้ครับ เดี๋ยวจะโอนให้ดู ก็วางเลย จากนั้นแล้วก็โอนเลยครับ กดยืนยันไปเลย พอเราทำการโอนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็กลับไปที่หน้า Home จะเข้าให้เรา แล้วมันจะขึ้นโชว์ตรงนี้ครับเนี่ย ตอนนี้ตังเข้าให้ผมเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มา staking กันเลย เราก็จะมาตรงนี่ครับ เมนู staking กด staking เลย ก็จะมีอยู่ ห้า ขั้นนะครับ staking ก็จะมีแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้า วัน เจ็ด วัน สิบห้า วัน สามสิบ วันครับ ก็จะแตกต่างกันที่เปอร์เซ็นต์นะครับ งั้นเราก็กด max ไปเลย ตรงนี้จะเป็นกำไรคร่าวๆนะครับ ต่อวันที่เรา staking นะครับ งั้นเราก็กด staking ไปเลยครับ พอเรา staking เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปดูตรงเมนูนี้ครับ เมนู reward นะครับ นี่นะครับที่เรา staking เมื่อกี้นะครับ มันจะมาขึ้นตรงนี้ เราก็รอครับ รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เราก็จะได้กำไรนะครับ staking ที่เราทำรายการตะกี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปตรงหน้า Home ก่อนนะครับ เว็บ Easy Staking เนี่ยสามารถแนะนำเพื่อนได้ด้วยนะครับ พี่แนะนำเพื่อนกดไปที่โปรไฟล์แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ก็จะมีคำว่า Team Member นะครับ ก็จะมีคำว่า Team Member ก็จะมีตั้งแต่ทีมเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามนะครับ ระดับ แล้วก็จะมีการแนะนำเพื่อนเท่าไหร่ เพื่อนทำงานกี่คนตอนนี้อะไรยังไง แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ก็จะมี Team Member Bonus เนี่ย ถ้าคุณพี่แนะนำครบ ห้า คน คุณพี่ก็จะได้โบนัสจากเว็บนี้ไปครับ ฟรีๆเลย มี ห้า คน สิบ คน ยี่สิบ คน ห้าสิบ คน หนึ่งร้อย คนครับ เว็บ Easy Staking ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ และนี่นะครับก็เป็นแผนกราฟต่างๆของเว็บ Easy Staking นะครับ ได้มาจากกลุ่มกลุ่มหนึ่งครับ ก็จะมีโบนัสเงินฝากครั้งแรกนะครับนี่เขาอธิบายมาให้เลยฝากเท่าไหร่ รูปแบบการ staking นะครับนัดทีม โบนัสการบริหารองค์กร สาม ขั้นนะครับ ถ้าหากจะถอนหรือทำธุรกรรมถอนจะหักค่าแก๊ส สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ